สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม Sho Chanel นะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ใน Deck Porfile นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ใน Dragon Empire นะครับ ก็คือสาย overdress นั่นเอง มาดูในตัวเริ่มกันเลยนะฮะตัวแรกนะครับ เป็นตัวเริ่มเป็นตัวเริ่มปกติเป็นตัวเริ่มนะครับ skill ก็เหมือนทุกตัวนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกไล่ทับ ถ้าเริ่มหลังนะได้จั่วหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาก็คือมิโกะนะฮะ skill มิโกะก็คือมิโกะแห่งเปลวเพลิงรีโนะนะครับ skill ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกไล่ทับโดยริโกะแห่งเปลวเพลิงเรยุนะฮะค้นหาทิสตา จากกองไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง R นะครับผม skill ครับ ไอสีแดงนะ continue V and V and rear นะครับ เมื่อในระหว่างการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะฮะ unit นี้บวก2,000เป็นตัวเก่งนะครับ แล้วก็สายนี้ต้องใช้พวกนี้อยู่แล้วนะ โอ้โหผมไม่เลยไก่ร้องจังเลย ต่อมานะฮะมิโก้แห่งเปลวเพลิงเรยูนะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกไล่ทับโดย มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งวงแหวนสวรรค์ เบอร์โนวะเบอร์วันเรวาน่านะฮะ counter blast หนึ่งอะค้นหาเรวาน่าไม่ค้นหาเวลเวลลีน่าไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดนะครับ ต้องเป็นร่างแรกเท่านั้นนะฮะ ต้องเป็นร่างแรกเท่านั้นนะ แล้วก็สับกองการ์ดนะ ไอ continue van and rear นะฮะ อยู่ในระหว่างการโจมตี unit นี้บวก2,000โอเค ตัวต่อมาครับ มหาเลวาน่านั่นเอง ก็คือ มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งวงแหวนสวรรค์เลวาน่านะครับ คอนทีฟอันนี้ active นะ อันนี้ continue เอ้ย เอ้ย อันนี้ continue อันนี้ active ปะสีฟ้า active เนาะ van นะครับ once per turn ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เลือกการ์ดเกรดศูนย์จาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ superior call ลงมานะ auto van นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่งเลือก unit นี้และ unit นี้ที่ unit ที่มีความสามารถ overdress ทั้งหมด unit นี้unit นั้นจะทั้งหมดของคุณจะได้รับ power 10,000นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเกรดสี่นะฮะเกรดสี่ใบแรกนะฮะใส่ไปสี่ใบ มหาเลวาน่า การความสามารถของมหาเลวาน่าคือเมื่อใน turn คุณนะฮะ ถ้าคุณมี unit ที่อยู่ในสภาพ overdress unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณบวก10,000นะครับ Active van at once per turn นะ counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดที่มีชื่อว่าเลวาน่าไม่เกินหนึ่งใบ ลง drop zone นะครับผม การ์ดบนมือลงใน drop zone เลือกการ์ดเกรดศูนย์ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงมานะครับ จาก drop zone นะ แล้วก็เลือก vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบ ถ้าคู่แข่งมี damage 4 damage หรือต่ำกว่า สร้างความเสียหาย1 damage นั่นเอง เป็นตัวถ้าไม่มีถ้าคู่แข่งมีไม่ถึง4 damage หรือ4 damage เป๊ะๆก็ทำให้กลายเป็น5 damage ได้โดยที่ไม่สามารถป้องกันได้ด้วยนะครับ เป็นการ์ดที่ดีมาก การ์ดต่อมานะครับ ก็คือเวลรินาเอเพสอินเดียเอเพอินเดียสนะครับ การ์ดใบนี้สามารถไอ overdress ได้แค่ Trickstar นะครับ ใส่ไปแค่4ใบเป็นเกรด4นะ ความสามารถก็คือ เมื่อลงสนามนะครับ ช่อง R ถ้ากลายเป็นสภาพ overdress นะครับนำการ์ด overdress ทั้งหมดนำการ์ดทั้ง overdress ที่ติด overdress ทั้งหมดเข้า soul นะครับเข้าเป็น train ก็คือเข้าไปใต้ล่างแบบประมาณเนี้ยเนี่ยนี่แบบนี้ประมาณนี้นะครับ รวมถึง Trickstar ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ auto rear and rear once per turn นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีนะฮะเมื่อ vanguard ของคุณโจมตีนะฮะ soul blast 1 superior stand การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็ train ก็คือ soul ที่อยู่ในตัวเนี้ย ใต้ล่างเนี่ยเราอะมีกี่ใบ บวกตาม5,000ครับผม ก็จะมีเก่งนะ ถือว่าเก่งมากเลยโจมตีได้ถึงสองครั้ง ถ้า call สองฝั่งโจมตีได้ถึงสี่ครั้ง ตัวต่อมานะครับ เป็นเกรด3นะ ใส่ไปสามใบนะครับ ผมยังไม่เสริม02นะ เออ ผมยังไม่เสริม PT 01นะ ใครจะเอามาใส่ไอใบนั้นก็ได้นะที่ลุกอะแต่ผมไม่ใส่ดีกว่า มันไม่ต้องใช้ ใช้ใบนี้ทับได้แค่ unit ที่เป็นสภาพ overdress อยู่นะฮะ ก็คือสามารถ overdress unit นี้ในสภาพ overdress ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือแบบเรา overdress เป็นเกรด2อยู่เราสามารถ overdress ตัวนี้เป็นเกรด3ได้นะฮะ active มั้งเอ้ย continue นะฮะ unit นี้จะเพิ่มพลัง จะเพิ่มจะได้รับก็คือ จะมี10,000กับ5,000ก็เท่ากับบวก15,000นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ auto นะครับเมื่อ unit โจมตี vanguard ของคู่โอ้โหโจมตี vanguard เกรด3หรือสูงกว่านะฮะ unit นี้อยู่ในสภาพ overdress counter blast 1 unit นี้บวกอีก15,000นะครับ รวมๆก็40,000 30,000 43,000นะครับ บวกอีกหนึ่งขีนะ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นะฮะทิ้งเทนทั้งหมดก็คือทิ้ง Trickstar แล้วก็ตัว overdress อยู่ที่อยู่ใน soul การ์ดใบนี้ ลง drop zone ซึ่งตอนแรกเราจะไม่เสียดายตอนแรกเราจะเสียดายมาก แต่ว่าตอนนี้เรามีการ์ดใบนี้อยู่ เราเลยไม่เสียดายแล้วนะฮะ ใส่การ์ดใบนี้เป็นสามใบ ก็ขอโทษด้วยนะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อย เป็นไก่ การ์ดใบนี้ที่จริงผมแนะนำให้เปลี่ยน ถ้าใครซื้อ01มาแนะนำให้เปลี่ยนเป็นไอตัว เกรดสองที่แบบว่าได้มาลงมาแล้วได้จั่วสองใบดีกว่านะครับการ์ดใบนั้นจะดีกว่าจะได้เพิ่มมือเราด้วย ส่วนผมไม่มีผมก็เลยใส่ใบนี้มาแทนนะครับ การ์ดใบนี้ส่วนใหญ่เอามา jump overdress นะฮะ ก็คือ ทิกอันนี้ได้แค่ Trickstar นะครับ skill นะครับ auto มือนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีทิก เมื่อ จบการต่อสู้ของ Trickstar นะครับ ของคุณโจมตี vanguard นะครับ ถ้า vanguard ของคุณเป็น มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งวงแหวนสวรรค์เบอร์โนวานะครับ เอ้ย เบอร์วาน่าครับ soul blast 2 overdress ครับผม ลงทับ Trickstar แล้วก็ของ unit นี้ช่อง R นะครับ อยู่ในสภาพ stand ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ soul charge หนึ่งด้วยนะ เออได้ counter charge หนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้ ไอ้วันไอตลอดทั้งเกมเลยนะฮะถ้ายังอยู่ในสนามนะ จะบวกหมื่นจะบวกหนึ่งขีเอ้ยจะบวกหมื่นบวกโล่10,000เท่ากับ intercept 15,000นั่นเอง เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ โอเค ต่อมาครับเรวาน่าร่างแรกครับผม ก็ คล้ายๆกันนั่นแหละฮะก็คือ ทับได้แค่เฉพาะ Trickstar เท่านั้นนะ ก็ความสามารถก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว auto นะครับผม เมื่อ unit นี้กลายเป็น สภาพ overdress โจมตีนะฮะ โจมตี vanguard unit นี้รับ10,000เท่ากับตี20,000นะฮะ จนจบการต่อสู้นั้น soul blast 2ครับเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire ครับ ต่อมาเกรดหนึ่งนะฮะ ใส่ใบนี้ไปสามใบ มิโกะแห่งเปลวเพลิง อิเมนะ skill auto นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามช่อง R counter blast หนึ่งดูการ์ดเจ็ดใบ เลือกการ์ดที่มี overdress หนึ่งใบจากในนั้นขึ้นมือที่เหลือสับกองนะครับ เป็นการที่หา overdress ได้ดีมากครับ ใส่การ์ดใบนี้ครับที่จริงถ้ามีใครแนะนำใส่ใบอื่นก็ได้นะ ใบนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าเราต้องการเอามันลง drop ไม่ค่อยเอาหยิบขึ้นมือนอกจากแบบว่าการ์ดใบนี้ลง drop หมดเลย ก็ใช้ skill นี้ การ์ดใบนี้บอกว่า auto ช่อง rear นะครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งนะฮะ เลือกการ์ดที่มีความสามารถ overdress จาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือฮะและถ้า vanguard ของเราเป็นเกรดสี่นะฮะ ได้ counter charge หนึ่งนะฮะคืนคอร์ส แล้วก็ PG นี้ใครจะใส่ไอใบนั้นก็ได้นะ แต่ผมไม่มี โอเค ก็เลยใส่แบบนี้ แล้วก็ Trickstar นะครับ Trickstar สามใบ ก็มีความสามารถนะครับผม ไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดนั่นเอง แล้วก็คีนี่ผมแนะนำให้ใส่เป็นสี่มากกว่านะครับ คีสี่นะ ดอไม่ต้องนะ ถ้าใครแบบมีตัวจั่วดอไม่ต้องนะครับ แล้วก็ front สามพอนะ ที่จริงอะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มี ผมเลยต้องใส่คีสี่ front สี่ draw สาม over หนึ่งแล้วก็ heal สี่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย